คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดสนุก ได้เวลาสนุกด้วยกันกับทุกๆความคิดได้เวลาของคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆคะวันนี้พี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนตั้งคำถามชวนคิดสนุกค่ะ เพราะคำถามที่ดีจะนำมาซึ่งคำตอบ แล้วสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟ่อนเข้าระบบมาตั้งคำถามกับพี่ฟ่อนแล้วหรือยังคะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ่อนเจ๋จ่ายเป็นสมาชิกที่สนุกหมายเลข6ค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพลินใจค่ะ หนูเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1542ค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ่อน หนูชื่อน้องพันธ์นะคะ มาจากจังหวัดปราจีนบุรี เลขที่สมาชิก1713ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ่อน หนูชื่อน้องโมเด็มเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข100ค่ะ รายงานตัวจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
สวัสดีค่ะใจใจเพลินใจพันช์และโมเด็มค่ะวันนี้พวกเราจะมาตั้งคำถามชวนคิดสนุกด้วยกันนะคะ เราจะมาตั้งคำถามในหมวดของขนมไทยค่ะขนมไทยมีอะไรบ้างนะ ขอตัวอย่างหน่อยค่ะสมาชิกคิดสนุก
ฝอยทอง ลูกชุบ
รู้จักขนมชั้นค่ะ
ทองหยิบและฝอยทองค่ะ
ขนมบ้าบิ่นฝอยทองค่ะ
นี่ก็คือตัวอย่างของขนมไทยค่ะขอบคุณสมาชิกคิดสนุกที่ยกตัวอย่างนะคะเด็กๆทางบ้านคะเราจะมาตั้งคำถามในหมวดของขนมไทยช่วยกันตั้งคำถามและหาคำตอบให้ได้ว่าขนมไทยปริศนาอย่างแรกคืออะไร ขอคำถามที่1จากสมาชิกคิดสนุกค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้เป็นเส้นใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้เป็นเส้นๆใช่หรือไม่ แอดแอดไม่ใช่ค่ะขอคำถามต่อไปค่ะเด็กๆ
ขนมไทยชนิดนี้ ทำมาจากถั่วบดใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้ทำมาจากถั่วบด ไม่ใช่ค่ะแอดแอดขอคำถามต่อไปค่ะ
ขนมไทยชิ้นนี้มีหลากสีใช่หรือไม่
ขนมไทยชนิดนี้มีหลากสี ใช่เลยค่ะปัจจุบันมีการทำเป็นหลากสีสันเลยปิ้งปัง ขอคำถามต่อไปค่ะเด็กๆ
ขนมไทยชนิดนี้เป็นแผ่นบางๆใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้เนี่ย สามารถทำเป็นแผ่นบางๆได้ด้วย ใช่เลยค่ะปิ้งปังอะไรนะที่มีหลากสีแล้วก็เป็นแผ่นบางๆได้ด้วยขอคำถามต่อไปค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้ทำมาจากแป้งใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้มีแป้งเป็นส่วนประกอบด้วยใช่เลยค่ะปิ้งปองจะเป็นอะไรนะใช้ทั้งแป้งเป็นแผ่นบางๆก็ได้แล้วก็มีหลากสีเลยค่อยๆคิดช่วยกันตั้งคำถามนะคะเด็กๆขอคำถามต่อไปค่ะ
ขนมไทยชิ้นนี้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใช่หรือไม่
คำถามสำคัญเริ่มมาแล้ว ขนมไทยชนิดนี้มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมใช่เลยค่ะส่วนใหญ่จะทำเป็นสี่เหลี่ยมค่ะแต่ปัจจุบันมีหลายรูปร่างเลย อุ๊ยแอบใบ้ให้เด็กๆแล้วตั้งคำถามต่อไปเลยค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้เรียงเป็นชั้นๆใช่หรือไม่คะ
โอ้โห อีกหนึ่งคำถามสำคัญขนมไทยชนิดนี้เรียงกันเป็นชั้นใช่หรือไม่ ใช่เลยค่ะน้องโมเด็มคำถามนี้เยี่ยมมากๆเลยเด็กๆทางบ้านถ้ารู้คำตอบแล้วอย่าเพิ่งรีบตอบนะคะลองท้าทายตัวเองช่วยกันตั้งคำถามที่แตกต่างให้ได้เยอะๆเลยค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้เป็นสีเขียวใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่มีสีเขียวใช่เลยค่ะปิ้งปอง แอบใบ้นิดนึงแต่ปัจจุบันมีหลากสีเลยนะแต่ส่วนใหญ่เขามักจะทำเป็นสีเขียวกันค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้มีรสหวานใช่หรือไม่คะ
และขนมไทยชนิดนี้ก็มีรสชาติหวานหวานใช่เลยค่ะน้องเพลินใจ พี่ฟอนว่าเด็กๆอยากตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าขนมไทยปริศนาอย่างแรกในวันนี้คืออะไร
ขนมชั้นค่ะ
ขนมชั้นค่ะ
และขนมชั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เย้
เก่งมากๆเลยเด็กๆเด็กๆคะสมาชิกคิดสนุกคะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นขนมชั้นรู้จักคำถามไหนเอ่ย
รู้จากคำถามที่ว่าเป็นชั้นๆค่ะ
รู้จักคำถามที่ว่ามีหลากสีหั่นเป็นชั้นๆค่ะ
สองคำถามนี้แหละค่ะเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยที่เป็นการระบุว่าขนมไทยปริศนาอันนี้คือขนมชั้นขอบคุณสมาชิกคิดสนุกมากๆเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านคะสมาชิกคิดสนุกคะงั้นพี่ฟอนขอให้พวกเราตั้งคำถามกันต่อกับหมวดเดิมเลยค่ะขนมไทยแต่ไม่ใช่ขนมชั้นแล้วนะดูสิว่าขนมไทยปริศนาอย่างที่สองจะเป็นอะไร มาตั้งคำถามไปด้วยกันเลยค่ะเก็บข้อมูลไปด้วยกันเลยนะคะเด็กๆทางบ้าน
ขนมไทยชนิดนี้ มีหลายขั้นตอนการทำใช่หรือไม่คะ
ใช่เลยค่ะใจใจขนมไทยชนิดนี้นะคะใช้หลายขั้นตอนเลยค่ะกว่าจะทำเสร็จมาหนึ่งชิ้นเนี่ย
มีหลายขนาดใช่หรือไม่คะ
และขนมไทยชนิดนี้ทำได้หลายขนาดเล็กๆก็ได้กลางๆก็ได้ใหญ่ๆก็ได้ใช่เลยค่ะ
ขนมไทยชิ้นนี้เป็นฝอยๆและรูปร่างเหมือนบะหมี่ใช่หรือไม่
ขนมไทยชนิดนี้เป็นฝอยๆใช่หรือไม่ แอดไม่ใช่ค่ะเด็กๆทางบ้านคะตัดไปเลยนะคะอะไรที่เป็นฝอยๆเหมือนบะหมี่เนี่ยตัดไปเลยไม่ใช่ขนมไทยที่เป็นฝอยๆเหมือนบะหมี่แน่นอนขอคำถามถัดไปค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้ต้องรอให้แห้งถึงจะทานได้ใช่หรือไม่คะ
ขนมไทยชนิดนี้เวลาทำมีขั้นตอนที่ต้องรอให้แห้งด้วย ใช่เลยค่ะปิ้งปอง
ขนมไทยชิ้นนี้แบ่งเป็นรูปร่างต่างๆใช่หรือไม่
ขนมไทยชนิดนี้ทำรูปร่างได้แตกต่างกัน ใช่เลยค่ะทำได้หลากรูปร่างตามจินตนาการของผู้ทำเลยค่ะ
ทำมาเป็นรูปและผักผลไม้ต่างๆได้ใช่ไหมคะ
โอ้โหคำถามสำคัญมาอีกแล้วขอบคุณน้องโมเด็มมากเลยขนมไทยชนิดนี้เนี่ยมักจะปั้นเป็นรูปผักหรือผลไม้ ใช่เลยค่ะปิ้งปองเอ๊ะเด็กๆพอนึกออกไหมว่าคืออะไรมีคำตอบในใจกันไหมคะอย่าเพิ่งตอบนะคะขอคำถามต่อไปค่ะ
ทำมาจากน้ำตาล กับถั่วใช่หรือไม่คะ
โอ้โหน้ำตาลกับถั่วเป็นวัตถุดิบสำคัญเลยค่ะใช่เลยค่ะ
ขนมชิ้นนี้เคลือบวุ้นใช่หรือไม่
โอ้โห อีกหนึ่งคำถามสำคัญมาอีกแล้วค่ะ ขนมไทยชนิดนี้ มีขั้นตอนในการเคลือบวุ้นด้วยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยคำถามนี้ รู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร ขออีกสักหนึ่งคำถามคำถามสุดท้ายค่ะ
ขนมไทยชนิดนี้ มีพยัญชนะเริ่มต้นด้วยลอลิง ใช่หรือไม่คะ
โอ้ชื่อของขนมไทยชนิดนี้ มีพยัญชนะขึ้นต้นด้วยลอลิงใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ เอ๊ลอลิงอะไรนะ เด็กๆคะได้เวลาตอบแล้วค่ะ ว่าขนมไทยปริศนาอย่างที่สองก็คือ
ลูกชุบค่ะ
ลูกชุบค่ะ
และลูกชุบเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เย้
โอ้โห สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนค่ะ เยี่ยมมากๆเลย ตั้งคำถามได้เก่งกันมากๆ อยากรู้จังเลยว่าเด็กๆรู้ได้ยังไงว่าเป็นลูกชุบ รู้จากคำถามไหนคะ
รู้ว่าเคลือบด้วยวุ้นค่ะ
คำถามที่เอามาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆค่ะ
ใช่เลยค่ะ และเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคำถามที่ทำให้เราได้ข้อมูลสำคัญ ถ้าไม่มี2คำถามนี้นะคะ เด็กๆอาจจะตอบไม่ถูกว่าเป็นลูกชุบ เด็กๆคะ ขั้นตอนในการทำลูกชุบเนี่ย เหมือนอย่างที่เด็กๆตั้งคำถามกันไปเลย ที่บอกว่ามีหลายขั้นตอน ใช่ค่ะ ไหนจะปั้น ไหนจะทาสี ไหนจะชุบวุ้น แล้วก็ต้องรอให้แห้ง เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆกินอะไรนะคะ พี่ฟ้อนอยากให้เด็กๆกินให้หมด รับผิดชอบ เพราะขนมส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรสชาติที่จัด หวานจัด มันจัด ถ้ากินเยอะๆจะไม่ดีต่อสุขภาพเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะกินแต่พอดีนะคะ อย่ากินขนมเยอะจนทานอาหารมื้อหลักไม่ไหวนะ ทำกันได้ไหมคะเด็กๆ
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลย วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนนะคะ ที่มาตั้งคำถามชวนคิดสนุกกับพี่ฟ้อนในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยค่ะ
วันหลังมาตั้งคำถามกันใหม่นะ วันนี้เก่งมากๆ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
เลย
บาย
บ๊ายบาย
เด็กๆทางบ้านคะ และตอนนี้นะคะพี่ฟ้อนก็มีคำถามพิเศษสำหรับเด็กๆทางบ้านที่ดูรายการคิดสนุกอยู่ในตอนนี้ค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ขนมไทยอะไรมีลักษณะเป็นเส้นเส้นฝอยๆ พับซ้อนกัน มีสีเหลืองทอง รสชาติหวานด้วยค่ะทำจากไข่ด้วยค่ะถ้าเด็กๆคนไหนรู้คำตอบแล้วนะคะรีบโทรศัพท์เข้ามาตอบได้เลยที่เบอร์ 02 550 7441 02 550 7441 5 คนแรกที่ตอบถูกนะคะจะได้รับไปเลยค่ะของที่ระลึกจากทางรายการส่งตรงให้ถึงบ้านเลยขนมอะไรนะทำจากไข่เป็นเส้นๆเมื่อกี้มีคนพูดถึงแล้วด้วย <laughs> และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่พวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป 6 โมงเย็นค่ะเด็กๆ 6 โมงเย็นเวลาของคิดสนุกเวลาของพวกเราอย่าลืมกลับมาดูที่ ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 นะคะวันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายเอ๊ะขนมอะไรนะเป็นเส้นๆ